อ๋อ
หมัดตรง
อย่างเงี้ย
หมัดตรงหมัดคอร์ส
เออ เออ
คอร์สฝั่งนั้นรับดิ
เอาเหรออ่ะ เออ
หมัดมุก
<laughs> ทำไงล่ะ
บล็อกขึ้นเนี่ยต่อยมาใช้ขึ้นเนี่ย
อ๋อ
ต่อยมาอีก ก็ กางเก่งมากเลยอ่ะ
กางเกงเก่งจัง
เก่งกลางกางเกง
เอา
ยังไงพี่ไม้มีพี่นะไม้
แต่รู้เหรอแล้วหนูต้องทำไง
บล็อกนี่
อ่า อ่า ยังไงแข็งว่ะ
บล็อกมาเตะจำ
ก็เจ็บอยู่ดีอ่ะ
อย่าไม่เจ็บ
เงี้ย
เตะบน
เงี้ย
อย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอ
ก็รับไงถ้าเขาจะแกล้งคนนะอ่ะสเต็ปมาสมมติแกล้งนะ
มาแกล้งไหม
โอ้ยได้แข้งชนนะแข้ง
เข้าใจมา
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ
กดลงไปเลย้อ่ะ
กดตรงนี้นะ
ไม่รู้อ่ะลงมาเอาอะไรกันมาอ่ะ
โอ๊ยไม่เอา ไม่ทำหนูจริง
แต่ปักเลย
อย่างเงี้ย ก็เข่าก็ชนเข่าเลย
เข้าคอร์สมา คอร์ส
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มวยหยงชุนไม่ได้พี่
แล้วมีอาการยังไงเนี่ย
แต่ถ้าคนเล็กนะจะสู้คนใหญ่ไม่ต้องชกเขาชกก็เจ็บมือเปล่า
ทำไง
บีบไข่
ๆไม่ถ้าตัวเตี้ยนะบอกตรงนะ
ทำไง
นี่ขึ้นมา
ต่อยเหรอ
ลงมาคอร์สมา งัดเข้าในปลายคาง
อ๋ออย่างงี้ใช่ไหม
ลอยทั้งตัวน่ะ
เหรอ
สละคาที่อ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องต่อยให้เจ็บมือเอา
อ่ะ
พี่หยงชุนไม่ได้พี่
ลอยทั้งตัว
จริง
ขาลอยเลยไม่ต้องไปบีบไข่ให้มันเสียเวลา
เพราะว่าแรงเขา
ต่อย
บีบ
โทร
เป๊กเล่น
ไข่อ่ะ
มาใช่ไหม
ดีกว่าปะต่อยเป๊ก
อะไรพี่โอ้
จะบีบไข่เนี่ยกว่ามันจุกยังเอาได้แต่บางคราว หลับเลย
อย่าพี่เจ็บ
หลับคาที่
ใครจะกินมะม่วงมัน
เนี่ยงัดขึ้นมา
แล้วถ้าเกิดผู้หญิง
ยกขา ตัวอยู่